นะครับ แต่จรรยาบรรณนะครับ ความรับผิดชอบความสำนึก ความสำนึกคิดนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะครับ บางคนเนี่ยพอเห็นโปรไฟล์ผู้นำต่างๆเฮ้ยอยากอยู่กับคนนี้จังเลย อยากไปคุยกับคนนี้จังเลยก็ add ไปแล้วไปคุยนะครับ แต่หน้าที่ผู้นำคือนะครับ ท่านต้องรู้ตัวว่าคนนี้ไม่ใช่คนของเราต้องถามก่อนใครเป็นผู้แนะนำมานะครับ เพราะถ้าคุณเอาคนเหล่านี้ไปนะครับ อย่าลืมว่าหนึ่ง คนที่ไปคุยกับเรา ถ้าเขาไม่ได้มีผู้แนะนำให้เข้าไปในห้องนี้เขาจะไม่ได้เจอ ดังนั้นถ้าวันนี้เขาคิดที่จะทรยศ อาจจะเป็นคำรุนแรงเกินไป แต่มันเห็นภาพชัดๆนะครับ ถ้าเขาคิดทรยศ หรือหักหลังคนที่แนะนำเขาเข้าไปแล้วไปอยู่กับคนอื่นได้ คุณคิดหรือว่าในอนาคตเขาจะไม่ทำกับเราแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งคือผู้นำต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่กัน เราไม่ได้ทำธุรกิจกันแค่วันสองวันแล้วเราเลิกนะครับ ถ้าเราทำกันแค่วันสองวันเหมือนเล่นเล่นขายของนะครับ เราทำได้ แต่วันนี้คือ Top Up ธุรกิจยังอยู่อีกยาวไกลครับ เราตายไปแล้วธุรกิจ Top Up ยังอยู่ฮะ ดังนั้นคือวันนี้มันจะส่งผลไปยังอนาคตที่ยั่งยืนและยืนยาวนะครับ ดังนั้นคือสิ่งสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือสมัครมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นคนเก่า สมัครมาแล้วไม่ค่อยได้เรียนรู้ไม่ค่อยอะไรเลย แล้วเราไปเจอนะครับ ไปเจอปุ๊บเขาจะบอกเรามาสมัครมาแล้วนะครับ สมัครแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย upline ก็ไม่สนใจ วันนี้เราอย่าเพิ่งตัดสินว่า upline ไม่สนใจเขา ให้เราตั้งแง่ไว้ก่อน upline ไม่สนใจหรือเขาไม่ได้สนใจธุรกิจนะครับ เพราะวันนี้ปัจจัยตรงนี้สำคัญนะครับ แต่ถ้าคุณสืบสาวราวเรื่องไม่มีใครแล้วคุณติดต่อบริษัทนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมากกว่านั้นคือวันนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญในการอยู่ในองค์กรอีกข้อหนึ่งคือนะครับ เรานะครับจะไม่จะไม่ไปก่อกวนนะครับ ห้ามก่อกวนองค์กรอื่น ในทางที่เสียหาย ต้องเน้นนะครับ ในทางที่เสียหายห้ามไปก่อกวนองค์กรของท่านอื่น ในทางที่เสียหายหมายความว่านะครับ บางครั้งหนึ่งคือบริษัทเราการที่จะทำให้เราเติบโตคุณต้อง T up
เอานี่นะ
ไม่ใช่ T down นะครับ
เอานี่นะ
วันนี้เราไปเจอทีมงานใครก็ตามนะครับ ห้ามไปก่อกวนในทางที่เสียหาย หมายความว่าห้ามไป T down ผู้นำระดับสูง ห้ามไป T down องค์กรเขาให้รู้สึกแย่
ดูเวลา
นี่คือสิ่งที่ห้ามเลยครับ ต่อให้ผู้นำเขาจะเลวร้ายขนาดไหน คุณต้องชมเท่านั้น คุณชมคนนั้นไม่ได้ คุณต้องชมคนอื่น
ไม่ใช่เหรอ
คุณต้อง T up คนอื่นที่อยู่ในองค์กรนั้นๆนะครับ เพราะหนึ่งคนผมเชื่อมันไม่ได้มีคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่สิ่งหนึ่งถ้าเราหวังดีกับองค์กรคนอื่น ถ้าเราหวังดีกับผู้อื่นนะครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะถามว่าถ้าห้ามหลีกห้ามไปวุ่นวายกับองค์กรคนอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะเราอยู่ในรูปแบบระบบครอบครัว เราเป็นพี่เป็นน้องกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ นะครับทุกองค์กรสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้จูงมือกันเติบโตได้ครับแต่สิ่งหนึ่งถ้าเราเข้าไปร่วมองค์กรคนอื่น เราได้รับเกียรติไปร่วมองค์กรคนอื่นเราได้รับเกียรติไปช่วยเหลือองค์กรคนอื่นสิ่งหนึ่งที่คุณห้ามทำคือ ห้ามไปทำให้องค์กรคนอื่นเสื่อมเสียนะครับคุณต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างสวยงามเท่านั้น นะครับ อันนี้ผ่านนะนะครับข้อที่ข้อต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับห้ามนะครับ ห้ามดำเนินธุรกิจหรือห้ามทุจริต นะครับในการทำธุรกิจหรือธุรกรรม ของสมาชิกในบริษัท Top Up Tourist นะครับห้ามเลย นะครับวันนี้นะครับเมื่อเขาให้เราสมัครนะครับเราต้องสมัครให้เขาทันทีนะครับหรือ หน้าที่ upline คุณคือผู้พิทักษ์ผลประโยชน์ของทีมงาน อย่าลืมว่าคนที่เข้ามาในองค์กรคุณนะครับ แต่ละคนบางครั้งเนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บเขาเป็นน้องใหม่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเกี่ยวกับระบบ นะครับเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแต่เขาชวนคนได้นะครับเขาคีย์ยอดไม่เป็นดูระบบไม่เป็นดูสถานะต่างๆไม่เป็น นะครับดังนั้นมันเป็นหน้าที่ upline แล้ว upline เนี่ยแหละครับคือตัวดีนะครับคุณต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับองค์กรของคุณทั้งหมด นะครับอย่าไปฉกฉวยโอกาสของเขานะครับอย่าไปฉกฉวยโอกาสของทีมงานเรามาเป็นของตนตรงนี้สำคัญฮะ โดยเฉพาะเรื่องของตัวเงินในระบบคุณอย่าลืมนะ ความโลภบังตาแต่ข้อกฎหมายมันจะบังคับคุณ นะครับวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับมันมีที่มาและที่ไปแม้กระทั่งต่อให้ระบบในระบบ ไอ ที เอส นะครับผมบอกเลยก็ตามได้ตั้งแต่ต้นสายยันปลายสายครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะครับผมใช้เตือนสติตัวเองทุกวันนะครับก็เลยอยากแบ่งปันนะครับสู่ผู้นำทุกคนเพราะผมเชื่อเป้าหมายของทุกคนคือตำแหน่ง Diamond ไม่ว่าจะเป็น Blue Diamond Black Diamond หรือ Crown Diamond ถ้าวันนี้ตำแหน่งที่คุณตั้งไว้คือ Diamond ฮะแสดงว่าทุกคนทุกองค์กรในอนาคตคือ downline ของคุณเพราะคุณกำลังจะกิน all sale จากยอดขายของทุกคนถ้าวันนี้คุณไม่ทำคุณไม่มีกฎจรรยาบรรณแสดงว่าคุณกำลังทำลายหม้อข้าวของคุณหรือกำลังทำลายรายได้ส่วนหนึ่งในอนาคตของคุณทันทีฮะนะครับดังนั้นวันนี้ฝากไว้สั้นๆนะครับฝากไว้สั้นๆเป็นการเขาเรียกว่าย้ำเตือนนะครับย้ำคิดในสิ่งที่ถูกต้องมันจะนำพาองค์กรของพวกเรานะครับเข้าสู่เส้นชัยและส่งต่อให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จเข้าสู่เป้าหมายของทุกคนได้อย่างง่ายแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะคะโค้ชต้นนะคะผู้มากด้วยประสบการณ์ในเรื่องของนะคะธุรกิจที่มีหัวใจหลักกฎจรรยาบรรณที่เป็น หลัก การในเรื่องของการดูแลนะคะสมาชิกใต้องค์กรของเรานั่นเองนะคะกดแปดกดเก้านะคะเพื่อนะคะขอบคุณคำแนะนำและคำสิ่งดีๆจากรูบี้ของเราค่ะโค้ชต้นนั่นเอง